สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงกราฟราคาของตัว Bitcoin XRP แล้วก็ Cardano กันหน่อยนะครับ สำหรับตัว Bitcoin เองราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก 94,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ยัง เรียกว่า sideway อยู่นะในรอบ 7 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก 3% นะ XRP นั้นเนี่ย พุ่งขึ้นมาในรอบ 24 ชั่วโมงประมาณ 3% นะครับแล้วก็ 7 วันที่ผ่านมาพุ่งขึ้นมา 6% นะ ส่วน ADA เอง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาขึ้นมาประมาณ 4% นะครับแล้วก็ 7 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยติดลบ 8% นะซึ่งถ้าเกิดเราดู มูลค่านะของตลาดคริปโตเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นั้นเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นนะว่า ตัว XRP เองนะครับในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็ทำผลงานได้ดีกว่าตัว Bitcoin นะพุ่งขึ้น 3.5% นะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin แล้วก็พุ่งขึ้น 10% นะครับในรอบ 7 วันที่ผ่านมาเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับส่วนตัว ADA เองนะ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาพุ่งขึ้นมาเกือบจะ 5% นะครับเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะแล้วก็ย่อตัวต่ำลงไปประมาณ 5% ในรอบ 7 วันที่ผ่านมานะครับ ตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสัก 94,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับก็พุ่งสวนทางกับตัว 10 year yield นะครับค่อนข้างที่จะ มีภาพที่ค่อนข้างคล้ายนะครับกับ ในช่วง ปลายปี 2023 นะครับคาบเกี่ยวกับต้นปี 2024 เนี่ยอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งในช่วงปี 2023 นั้นเนี่ย ตัวราคาของตัว Bitcoin กลับลงมาแตะนะที่เส้น 100 Daily Moving Average นะครับก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับเทสอยู่ที่แนวรับตรงนี้อยู่หลายครั้งเหมือนกันนะ ประมาณสัก 4 ครั้งนะครับก่อนที่จะทะลุตรงนี้ลงมาที่เส้น 100 Daily Moving Average นะครับ คล้ายๆนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อยู่เหมือนกันนะที่เทสที่แนวรับตรงนี้นะอยู่ประมาณ 4-5 ครั้งเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นเนี่ยกลับลงมาเทสนะที่เส้น 100 Daily Moving Average เกิดขึ้นช่วงประมาณปลายเดือน มกราคมปี 2024 นะครับ ดังนั้นต้องมาลุ้นกันว่า ในช่วงปลายเดือนมกราคมปี 2025 นี้นั้นเนี่ยจะทำซ้ำเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2000 ต้นปี 2024 หรือเปล่านะครับที่เส้น 100 Daily Moving Average ตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณสัก 85,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับแต่ว่าถ้าเกิดตัว Bitcoin ยังขดๆอยู่นะครับที่ระดับประมาณสัก 94,000 ตรงนี้นั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเส้นนี้ก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปเหมือนกันนะครับอาจจะไปตัดกันที่ประมาณสัก 90,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ก็เป็นได้นะครับส่วนค่า Bitcoin Dominance ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ประมาณสัก 97% นะซึ่งถ้าเกิดเราดูเทียบกับเส้น 20 weekly moving average นะครับ ใน time frame weekly นั้นเนี่ยตัว Bitcoin Dominance ก็อยู่ต่ำนะกว่าเส้น 20 weekly moving average อยู่นะครับ ที่ระดับประมาณสัก 97.57.93% นะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พุ่งขึ้นไปประมาณสัก 1.6% นะครับ ก็อยู่ต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับแต่ว่าภาพที่จะเห็นเป็น altcoin season จริงๆนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ตัว Bitcoin Dominance ย่อตัวต่ำลงมาแบบนี้นะเหมือนที่เราเห็นในช่วงปี 2021 นะครับแล้วก็ปี 2017 นะครับ ส่วนตัว XRP เองนะตอนที่ทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็ ราคานะครับสามารถที่จะทะลุนะครับแนว ต้านนะที่ระดับประมาณสัก 2.3 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับขึ้นไปได้นะ ก่อนหน้านี้ก็ทำจุดสูงสุดนะครับที่ต่ำลงนะแล้วก็ทำ lower low นะครับทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลงแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะทะลุนะครับตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็มีข่าวในเรื่องของตัว Bank of America นะใช้ตัว Ripple Network นะครับ ในการรันระบบภายในนะก็เป็นแรงส่งนะให้กับตัว XRP แล้วเนี่ยพุ่งขึ้นไปนะครับ ถึงแม้ว่าภาพใหญ่นั้นเนี่ย จะยัง ภาพใหญ่นะตัว Bitcoin ก็จะยังไซด์เวย์อยู่นะครับ แต่ว่าตัว XRP นั้นเนี่ยก็สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ ซึ่ง <coughs> ก็ถือว่าสวนทางนะกับตัวหลายๆตัว altcoin นะที่ช่วงนี้ย่อตัวต่ำลงมานะสำหรับตัว XRP นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูข้อมูลนะตัว XRP Dominance นะครับ สังเกตว่าตัว XRP นั้นเนี่ยเคย dominate ตลาดคริปโตนะครับอยู่เยอะเหมือนกันนะในอดีตที่ผ่านมาเคย dominate ตลาดคริปโตประมาณสัก 26% นะครับในช่วง เดือนพฤษภาคมปี 2017 นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะซึ่งตอนนั้นเนี่ย ผมลองย้อนกลับไปดูข้อมูล ในอดีตนะครับในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมปี 2017 นะครับช่วงนั้นเนี่ยตัว XRP นะครับมีมูลค่าตลาดแล้วเนี่ยเป็นอันดับ2นะรองจากตัว Bitcoin นะครับสูง กว่าตัว Ethereum นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าการ adoption ของ XRP ในรอบนี้นั้นเนี่ยจะกลับมาทวงบัลลังก์ มูลค่าตลาดนะของ ตัว XRP เนี่ยกลับมาเป็นอันดับ2นะแซง Ethereum ได้หรือเปล่านะครับ เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะในช่วงปี 2017 พฤษภาคมปี 2017 นะตอนนั้นเนี่ยมูลค่าตลาดของ XRP อยู่ในอันดับ2นะรองจากตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็รองมาก็คือตัว Ethereum Litecoin นะในช่วงนั้น ส่วนตัว Return on Investment นะถ้าเกิดเราดูตัว Year to date ROI นะของตัว XRP นะ ในปี 2025 นี้นะเทียบกับปี 2021 นะที่เป็นปีที่หลัง Bitcoin halving เหมือนกันแล้วก็หลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับ ปี 2025 เทียบกับปี 2021 เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะในปี 2025 นั้นเนี่ยในปี 2021 นั้นเนี่ยเปิดต้นปีมาแล้วเข้าสู่ altcoin season เลยนะตัว XRP ก็พุ่งขึ้นไปนะในช่วงนั้น แต่ว่าปี 2025 นี้ยังขดอยู่นะยังไม่ไปถึงระดับนั้นนะแต่ถ้าเกิดเทียบนะกับปี 2017 นะซึ่งก็เป็นปีที่ ตัว หลัง Bitcoin halving แล้วเป็นปี 1 ปีหลังเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะเห็นนับการ movement ไปในทิศทาง เดียวกันเหมือนกันนะกับปี 2017 นะครับในปี 2017 นั้นเนี่ยเราเห็นตัว XRP เนี่ยขดๆอยู่แบบนี้นะครับยาวไปจนถึงประมาณสัก วันที่ 77 ของปีนะหรือประมาณสัก เดือนที่ 2 กว่าๆของปีนะครับเราถึงเห็นตัว XRP นั้นเนี่ยพุ่งขึ้นไปนะ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยตัว XRP เนี่ยทำผลงานได้ประมาณสัก 366 เท่านะจากราคาในช่วง ต้นปีนะครับถ้าเกิดจะวัดดูในช่วง ต้นปี 2017 นะครับก็คือ ประมาณช่วงนี้นะต้นปี 2017 นะครับ พุ่งขึ้นไปนะประมาณสัก 366 เท่าหรือประมาณสัก เกือบ3ก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเนี่ยก็คือ 30,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ครั้งนี้จะทำซ้ำหรือเปล่านะผมคิดว่าคงไม่ได้ไปพุ่งไปขนาดนั้นนะประมาณสัก300กว่าเท่านะครับถ้าเกิด300เท่าจาก 2.5 เหรียญนั้นเนี่ยโอ้ถือว่าขึ้นไปค่อนข้าง เยอะเลยนะสำหรับ XRP ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะขึ้นไปขนาดนั้นนะครับ ก็ จริงๆถ้าเกิดเราลองใช้ตัว Fibonacci Retracement ลองวัดดูนะ <coughs> ในตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าในระดับประมาณสัก 423% นั้นเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ลองวัดไซเคิลนี้นะจากจุดสูงสุดนะถึงจุด ต่ำสุดนะที่ 423% นั้นเนี่ย XRP อยู่ที่ประมาณสัก13เหรียญนะประมาณสัก13เหรียญนะครับก็ ในระดับ5เหรียญนั้นเนี่ยก็คิดว่าคงจะมีแรงเทขายตรงนี้อยู่นะครับถ้าเกิดพุ่งขึ้นไปประมาณสักตรงนี้สักประมาณสัก2เท่านะครับ แต่ลึกแล้วเนี่ยก็ยังหวังอยู่นะว่ามันจะพุ่งขึ้นไปแบบปี 2017 นะสำหรับตัว XRP ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ผมคิดว่าคงไม่ขนาดนั้นนะคงไม่ขนาดนั้นเพราะว่าปี 2017 นั้นเนี่ย ตัวตลาดคริปโตเพิ่งจะเกิดขึ้นใหม่นะยังไม่ได้มีคู่แข่งอะไรเยอะนะแต่ว่าในปี 2024 นั้นเนี่ย มี choice เลือกให้ มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะในตลาดคริปโตมี XRP เองก็มีคู่แข่งเยอะด้วยเหมือนกันนะครับ มาจาก XRP นะไปดูตัว ADA กันบ้างนะครับ ADA เองนั้นเนี่ยก็ ในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานะพุ่งขึ้นมาประมาณสัก <coughs> ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยถ้าเกิดดูใน TradingView นะครับยัง ย่อตัวต่ำลงมานิดหน่อยนะประมาณสัก 0.41% นะครับยังอยู่ที่ประมาณสัก 99 เซนต์นะเกือบประมาณ 1 เหรียญนะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูภาพใหญ่แล้วเนี่ย ADA ค่อนข้างที่จะมีการเคลื่อนตัวนะครับคล้ายกับในช่วงไซเคิลปี 2020 เหมือนกันนะครับทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นนะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่ทะลุประมาณสัก 1.3 เหรียญไปได้อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะ ดูตัว ADA นะครับกับ จริงกับทุกๆเอาคอยเลยนะ ADA ตอนนั้นเนี่ยทะลุนะครับที่แนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นั้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ มีสภาพคล่องเติมเข้ามานะครับมี balance sheet ถ้าเกิด overlay นะตัว balance sheet ของเฟดเข้ามาเนี่ยก็เป็นช่วงที่เฟดทำนโยบาย QE นะเราถึงเห็นตัว ADA เนี่ยพุ่งขึ้นไปนะครับ หรือไม่ก็เหมือนกับในช่วงปี 2017 นะตอนนั้นเนี่ยตัวถึงแม้จะไม่ได้มีสภาพคล่องเพิ่มเข้ามานะแต่ว่า ไม่ได้ ลดสภาพคล่องนะครับเราก็เห็นตัว ADA พุ่งขึ้นไปเหมือนกันนะในปี 2017 ตอนนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะลองดูตัว ADA นะ Year to date ROI นะ เทียบนะกับ ปี 2025 นี้นะกับปี 2021 นะครับซึ่งก็เป็นปีที่ 1 ปีหลังเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกันนั้นเนี่ย ในปี 2021 ก็พุ่งขึ้นไปเป็น altcoin season ทันทีนะแต่ว่าตอนนี้ยังขดๆแบบนี้อยู่นะสำหรับตัว ADA และถ้าเกิดเราดู ตัว ADA จากจุดต่ำสุดนะ มาจนถึง จุดสูงสุดนั้นเนี่ย เทียบกับ cycle ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างที่จะต่างกันอยู่นะครับกับ cycle ก่อนหน้านี้ นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ เอามาแชร์เพื่อนๆฟังนะครับถ้าเกิดใช้ Fibonacci Retracement วัดนะตัว ADA เองตอนนั้นเนี่ย ทำจุดสูงสุดเนี่ยไปแตะที่ระดับประมาณสัก 261.8% นะครับ เกิดตรงนี้วัดจากจุดต่ำสุดไปถึงสูงสุดนะ 261.8% เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก8เหรียญนะครับ ที่ระดับประมาณสัก 100% เนี่ยกลับไปสู่จุดสูงสุดเดิมนะที่ประมาณ3เหรียญ ถ้าทำซ้ำนะไปสู่ที่ระดับฟิโบนัชชีระดับเดิมนะที่เคยทำไว้นะครับ 261.8 เหรียญนั้นเนี่ยก็อาจจะไปแตะที่ระดับประมาณสัก8เหรียญได้นะสำหรับ cycle นี้สำหรับของตัว ADA นะครับ <coughs> ก็ไม่มีอะไรการันตีนะผมคิดว่าตัว Macro Economic นั้นเนี่ยก็ ยังเป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับและก็มีผลกระทบนะครับกับ ตลาดคริปโตโดยตรง ด้วยนะ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง วันนี้ครับสำหรับความเคลื่อนไหวของตลาดคริปโตนะตัว Bitcoin แล้วก็ตัว XRP แล้วก็ตัว ADA นะครับที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ